รู้หรือไม่คะว่าเจ้าของธุรกิจกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงใช้รายได้จากธุรกิจหลักในการดูแลครอบครัว และสร้างภาระให้กับลูกหลานในรุ่นสืบทอด และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของครอบครัวที่เปลี่ยนแปลง เพราะผู้สืบทอดเมื่อเข้ามาสานต่อกิจการ สิ่งที่เขาต้องแบกภาระคือค่าใช้จ่ายของครอบครัว และยังต้องดูแลให้กิจการเติบโต เพื่อมีเงินปันผลจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นในครอบครัวด้วยค่ะ และนั่นก็ทำให้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรุ่นสืบทอดต้องล้มเหลว เหตุเพราะว่าขาดระบบสวัสดิการที่ดี และจากสถิติของการสืบทอดกิจการรุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อส่งต่อไปยังเจนที่สองจะเหลือแค่ สามสิบ และเจนที่สองไปยังเจนที่สามเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ สี่เปอร์เซ็นต์ ในเจนที่สี่ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นสาเหตุกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากปัญหาในเรื่องของการขาดระบบสวัสดิการที่ดีค่ะ และในวันนี้เราจะมาแบ่งปัน สี่ วิธีในการที่จะทำให้ธุรกิจเราสามารถที่จะส่งต่อได้อย่างราบรื่น และมีความมั่นคงค่ะ วิธีแรกค่ะคือการตั้งกองทุนสวัสดิการครอบครัวค่ะ ด้วยวิธีนี้เราจะใช้เงินกองกลางโดยดึงเงินจากบริษัท Holding Company นะคะ แล้วไปหาวิธีในการลงทุน ซึ่งสินค้าทางการเงินเนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่ในประเทศไทยนะคะ มันมีทั่วโลกเลยหาแพลตฟอร์มการลงทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างสม่ำเสมอ ความเสี่ยงต่ำ และสามารถการันตีผลตอบแทนได้ในระยะยาว แค่วิธีนี้ก็สามารถทำให้ครอบครัวลดโอกาสในการเกิดคอนฟลิกต์ระหว่างสมาชิกที่ทำงานและก็ไม่ได้ทำงานในธุรกิจครอบครัวได้แล้ว สอง คือการกำหนดสิทธิประโยชน์อย่างชัดเจนค่ะ เพราะสมาชิกในครอบครัวมีสถานะที่ต่างกันค่ะ บางคนเข้ามาทำงานในธุรกิจ บางคนไม่ได้ทำ บางคนเป็นคู่สมรสที่ทำงาน บางคนก็ไม่ได้ทำค่ะ และยังมีผู้สูงอายุในครอบครัวอีก ดังนั้นจะต้องแยกให้ชัดค่ะว่าใครที่จะมีสิทธิ์เบิกสวัสดิการจากครอบครัวได้บ้าง และการเบิกนั้นมีลิมิตหรือตัวเงินอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นค่าเล่าเรียนลูกหลาน ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าดูแลผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งข้อตกลงนี้ควรจะต้องจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษร เช่นรายงานการประชุม และทำให้สอดคล้อง บางรายการเราสามารถเบิกจากบริษัท Holding Company หรือบริษัท Operating ก็ได้ค่ะ รายการที่ลงไม่ได้เนี่ยเราก็จะเบิกจากเงินกองกลางที่เราได้วางแผนมาตั้งแต่ข้อแรกค่ะสาม ค่ะ สำหรับบางครอบครัวอาจจะต้องมีโครงสร้างที่เราเรียกว่า Holding Company เพื่อใช้ในการบริหารเงินและวางแผนภาษีค่ะ เนื่องจาก Holding เนี่ยเราสามารถดึงเงินกำไรจากบริษัทลูก แล้วนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มการลงทุนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ ซึ่งผลกำไรที่ได้เนี่ยค่ะ เราก็จะมาบริหารเป็นค่าใช้จ่ายของสมาชิกในครอบครัว เพื่อให้สอดคล้องกับข้อแรก เพียงแต่ว่าในการวางแผนภาษีเนี่ยอาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยจัดสรรนิดนึงนะคะ เพราะบางรายการของค่าใช้จ่ายเนี่ยเราสามารถเบิกจากบริษัทที่ประกอบธุรกิจได้เพื่อเป็นการประหยัดภาษี แต่เพื่อความชัดเจนค่ะ รายการที่ไม่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจเนี่ยควรจะมาเป็นรายจ่ายของบริษัทโฮลดิ้งค่ะ และข้อสุดท้ายคือการสร้างเครื่องมือธรรมนูญครอบครัวสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกหลายๆคนนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ การเข้ามาทำงานในธุรกิจ การจ่ายค่าตอบแทน นโยบายการบริหารธุรกิจของครอบครัว การดูแลสวัสดิการ และก็การจัดการข้อพิพาทระหว่างสมาชิกในครอบครัวค่ะดังนั้นเราพอจะสรุปกันได้อะค่ะว่าวิธีในการที่จะรักษาสายสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวให้มีความยั่งยืนเนี่ยคือการมีเครื่องมือที่เราเรียกว่าสวัสดิการครอบครัว ถือเป็นกาวใจที่จะรักษาสายสัมพันธ์ได้ แต่วิธีที่จะรักษาเจตจำนงของสมาชิกในครอบครัวให้มีความยั่งยืนเนี่ยก็ไม่ควรที่จะผูกติดกับธุรกิจของครอบครัว วิธีการบริหารคือต้องหาแหล่งที่จะสามารถดึงเงินออกมาตั้งเป็นกองกลางต่างหากแล้วไปเจเนเรตรายได้เพื่อที่จะสร้างดอกผลมาดูแลสมาชิกในครอบครัว ดีกว่าไปพึ่งพิงธุรกิจหลัก ซึ่งมีความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ ผลประกอบการจำนวนสมาชิก และคนที่เข้ามาทำงานในธุรกิจครอบครัว ที่มีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละเจเนอเรชันและถ้าวันนี้เราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง หรืออยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาตามช่องทางนี้ค่ะ เพื่อที่จะขอคำแนะนำเบื้องต้นได้ค่ะ และถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้เราด้วยนะคะ